กูจะมาฟอกทำไมกับไอ้ไอ้ร้านปลาหมึกร้านเล็กๆยังมองภาพลักษณ์เราว่าเราเป็นคนที่อยู่ข้างในเรือนจำแล้วออกมาแล้วก็ยังไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
ตอนนี้บอกว่าเปิดร้านปลาหมึกบังหน้าแต่จริงๆคือฟอกเงิน
จริงๆคือรวยแล้วอย่างเงี้ยขายขายขำ
คำถามมัน คำถามมันดูไม่ใช่ เงินมันไม่รู้
ใช่อะคือจริงๆแล้วอ่ะเราก็ไม่รู้ว่า ในวันแรกอ่ะที่เราที่เราที่เราขายแล้วอ่ะยอดขายมันจะเยอะขนาดนี้บางทีแล้วก็บอกว่าอันนี้ถือว่าเป็นฟอกได้นะบอกว่ากูจะมาฟอกทำไมกับไอ้ไอ้ร้านปลาหมึกร้านเล็กๆถูกไหมตอนแรกเราก็ไม่ได้จะเปิดสาขาสองสาขาสามสาขาสี่อะไรเงี้ยเราไม่ได้วางวางแผนเอาไว้เราลองขายดูว่าเฮ้ยปกติแล้วพ่อแม่เราเนี่ยเราทำอาชีพค้าขายมาสามสิบห้า
เออเออ
สามสิบหกปีแล้วขายข้าวแกงมาทุกวันนี้ก็ยังขายข้าวแกงอยู่เราก็เลยเออลองมาขายลองมาค้าขายมั่งก็มีพื้นฐานอยู่การหั่นการปิ้งการย่างอะไรเงี้ยก็เลยลองมาทำดูแต่พอทำแล้วมันประสบความสำเร็จเราก็เลยคิดว่าเราจะขยายสาขาไปเรื่อยๆจนให้ได้ครบสิบสาขาครับก่อนหน้านี้คนก็จะมองเราว่าเราหาเงินมาจากไหนเราได้เงินมาจากไหนแต่ทุกวันนี้ก็ยังมีดราม่าว่าเราฟอกเงินบ้างอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วถ้ามุมมองคิดในมองกับอ่าคิดในมุมมองกลับกันว่าถ้าสมมติว่าเราจะฟอกเงินทำไมเราไม่เปิดร้านเพชรทำไมเราไม่เปิดร้านอะไรที่มันมีรายได้เยอะกว่านี้เพราะว่าตอนแรกเรากะทำเล่นๆปลาหมึกเนี่ยผมจะบอกให้ลงทุนแค่ สองสามหมื่นเนี่ยก็ทำได้แล้วเราไม่ต้องใช้เงินแสนสองแสนหรือว่าใช้เงินเป็นล้านเอาเงินตรงนี้มาฟอกมันเป็นเงินที่น้อยมากฮะผมเนี่ยก็มีด้านไม่ดีอยู่แล้วผมก็มีด้านที่ดีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามองผมเนี่ยให้มองด้านที่ดีพอด้านไม่ดีไม่ต้องไปมองครับแล้วคุณก็เลยรู้สึกว่าสบายตามากขึ้น
อืม
อะไรเงี้ยคือกระแสดราม่ามันมีมานานแล้วผมอยู่วงการโซเชียลมาประมาณสิบกว่าปีแล้วก็ก็เข้าใจกระแสดราม่าแล้วก็โดนดราม่ามาตลอดว่าเป็นยังมองภาพลักษณ์เราว่าเราเป็นคนที่อยู่ข้างในเรือนจำแล้วออกมาแล้วก็ยังไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
มีโมโหอยากตอบกลับบ้างไหมพี่
ไม่มีครับไม่มีมีแต่บางทีไลฟ์สดอยู่ก็มีแบบ มีแบบแค่แบบถ้ามีอารมณ์แบบอ่าถ้าเราไม่ได้เหนื่อยนะถ้ามีอารมณ์สนุกสนุกก็ ด่ากลับไปบ้างอะไรไปบ้างแต่ว่าไม่ได้จริงจังอะไรเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าคนที่เข้ามาคอมเมนต์ส่วนมากพวกนี้เขาจะเรียกเป็นอ่าเป็นช่องอวตารจะไม่มีตัวตนเป็นรูปหมาเป็นรูปแมวเป็นรูปตัวการ์ตูนเป็นอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วคนพวกนี้ก็ไม่ได้อ่าแสดงตัวตนที่แท้จริงแล้วเข้ามาเข้ามาปั่นกระแสเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยปล่อยผ่านไม่ได้ไปคิดอะไรฮะ ไม่รู้ว่าทำให้เราขายดีขึ้นคือจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกนะผมไม่ได้ไม่ได้ไปโฟกัสตรงที่อ่าคอมเมนต์ที่ไม่ดีเข้ามาแต่ตรงไหนที่เม้นเข้ามาว่าเออเป็นกำลังใจให้นะเออพี่มาถูกทางแล้ววันนี้ไปซื้อปลาหมึกพี่มาน้ำจิ้มสูตรเด็ดมากเลยวันนี้ปลาหมึกพี่สดมากเด้งมากดีมากตรงนี้ครับทำให้ผมที่มีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปแล้วก็อยากขยายสาขาเป็นสิบสาขาครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ